สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง พามายังหาเบิ่งไอ้ ยอดหญ้าตั๊กแตนจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าว่ามันสิมีบ่ พุ่นแนมไปเห็นเด้ ดงผักบุ้งยอมหนึ่งอยู่พุ่น เป็นไดจ้า บรรยากาศเอ้า <coughs> เอามือเดียวโทรศัพท์มาสองเครื่องดังปิ้งปิ้งอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งบรรยากาศ วิวลอยล้านของจอยด้วยพุ่น แล้วพุ่น ลุงกินน้ำแดดออกลุงกินน้ำอยู่ข้างพุ่น บ่เห็นในโทรศัพท์บ่เห็นนะจ๊ะเนาะ พามาย่างเบิ่ง ชมวิวทิวทัศน์พ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> เบิ่งดูพุ่น ดอกไม้ดอกไหลมือสวยงามอีหลีปาดโทมาเบิ่งไอ้ ผักบุ้งทางทางหน้าจอยดู เป็นไดจ้าพุ่น ดงผักบุ้งของจอย ลมแห้งๆเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า ลมวอยวอย ยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวพูดแล้ว พุ่นน่ะ สวยงามอีหลีพุ่นน่ะ ไปเบิ่งทางพุ่นนู้นคือคักแท้ พามาเบิ่งไปเรื่อยๆพอยังก็สิเก็บอันนั้น เบิ่งนี่ทำไมเราคักนี่ เบิ่งดู โอ้ ยยอมนี่นี่สุดถูกใจสาวจอยเลยคักนี่ เบิ่งแน่นี่ เบิ่งเราดูนี่ พุ่นน่ะ สวยงามคักจ้ะ สวยงามจริงๆพุ่น นี่นี่ อันนั้นกะสิเบิ่งอันนี้กะสิเบิ่ง มีแต่ยอดอุบบวบสวยๆ เดี๋ยวสิพาหักดังโปะๆจังหน่อยนี่แหละ พุ่นน่ะ ปีที่แล้วมาดงมาเก็บตรงนี้โอ้พุ่นน่ะถึงยอดผักเสียนพ่อแม่พี่น้องจ้า มาหักตรงนี้แหละบอกกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่เล่าพ่อใหญ่เล่าว่า หักเอาหลายๆเด้อหักเอาไปมันหมดแล้วพะนะ <laughs> มันจังบ่หกแล้วว่ะ พุ่นน่ะเอ้ย ถึงอยู่ผักเสียนฝรั่งจัง โอ้พุ่นน่ะ ผักเสียนฝรั่งก็งามแต่ โอ้ พุ่นน่ะ เสียนฝรั่งเสียนฝรั่ง จึกจักจักตรงนี้ สวยงามอีหลีนะอุ้ย แดดออกมันละงามจ้ะ ทั้งดงผักบุ้งฝรั่งทั้งดงผักเสียน สะซ่ายายา เต็มป่าไปเบิดจักสิเก็บกินหยังแน่ๆ ผู้ใดล่ะสิกินทันบัดเทื่อนี้ ฮะ พู้นน่ะ สุดยอดบ่พู้นน่ะ เอ้ย คักหลาย แบบอีหลี เดี๋ยว ใส่ถุงไว้ เบิ่งแหน่นี่ เบิ่งแล้วดูนี่ พู้นน่ะ สุดยอดเลย สุดยอดของความสวย พู้นน่ะ แค่นี้ก็สวย แค่นี้ก็สวยเร้าใจแล้ว ไม่ต้องอะไรมากมายในชีวิต มาเบิ่งลำนี่แล้วคือคักคือแน่เลย พู้นน่ะ โอ้ย จะแม่นเราคักหลาย พู้นน่ะ เลิศอีหลี <laughs> พ้อ เบิ่งลำนี่ เบิ่งลำนี่ ปล่อยเพิ่นใหญ่ซะนี่ มื้อนี้สิเอาบ่เนี่ย โอ้ แตกแตกโคะเลยอ่ะ ตั้งไว้ พู้นน่ะ พู้นน่ะ เอ้ย อือหือ อือหือ แล้วคักแท้ป๊าดติโถ่ จะลำเท่าฟ้าบาท พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้โห เธอคือเลิศแท้ มื้อนี้เก็บรวมผสมผสานกันไป ไปแกงไปออมใส่กันหมดเด้อ ก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะ งามอีหลีเด้ สิเลือกก็แต่ลำแบบนี้จ้ะ มันจั่งคัก นี่เน้น อืม อืม พี่มาเบิ่งพี่ เบิ่งเลาแหน่นี่ เบิ่งความสวยของเลาแหน่นี่ จะแม่นเลาคักหลาย อืม โอ้โห โอ้โห พู้นน่ะ เป็นรู เป็นรูเลยจ้ะ อืม อือหือ พู้นน่ะ สุดยอดเลย อืม ก็ตนา อืม เบิ่งแหน่นี่ อยากให้เห็นภาพนี่นี่ อยากให้เห็นวิวนี่ เจ้าสมางามคักงามแน่เด้อ เบิ่งแหน่นี่ อืม โอ้จนว่ากรอบจนว่าแตก อืม กรอบแห้งหลาย อืม อืม โอ้ย ฟังเสียงแล้วนี่ สะอื่นสะอ่อนแล้วนี่ นี่ ให้หน่อยจังสินะ ยังแสบเป็นมาเนี่ย พูนนะ อืม สุดยอดเลยนะ พูนนะ พูนนะ โอ้พูนนะ มันจะมันเลิกแท้ เบิ่งดูนี่ สวยงามนะจ๊ะเนาะ เลิศอีหลี ไปพอแล้วเอาเอาแค่นี้ละผักบุ้ง เออผักบุ้งฝรั่งเอาแค่นี้ก่อนจ้ะมื้อนี้ แค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน เอาเบิ่ง ผักเสียนมองนี่กันคือคักแท้ เก็บทั้งผักบุ้งเก็บทั้งผักเสียนแล้วมื้อนี้ แอนแอนก็สิเอาหมดแล้วเนี่ย อ้าวลมมาอีกแล้วแดดนี้อีกแล้ว ฮะ สิเก็บมันเนี่ยก็ได้คักอยู่ ลมเด้เนี่ย ฝนตกแดดออก มื้อหนึ่งมีสามสี่ฤดู เอาสิบัว ผักชีล้อมก็พอผักชีล้อม เจ้าก็สิเอาหยังแน่นี่ แน่นี่ ผักชีล้อม ยอดอ่อนๆนี่ สิพาไปแกงผักรวมเด้อ อยากกินก็แล่นมาเก็บเอาโลด ยอดผักชีล้อม สวยๆจ้ะ หอมใส่กันระเบิดระเบิดไปเลย เป็นไงจ้ะพ่อแม่พี่น้องนะ มึงเรายังเดือดสาบลาบอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะจะแม่นเราคักหลาย นั่งเบิ่งกันบ่นะ โอ้จะแม่นเรางามคัก สุดยอดเลยจ้ะ ลมแห้งเด้อเลยแห้งแห้งไงยกกล้องขึ้นสูงแห้งลมแห้งซื้อไม้มากกับบ่มีปัญญาใส่จัดการกับไม้ก่อนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเอ็มมัสลูมจ้ะตรงเนี้ย ใส่เบิ่งใกล้ๆจะเป็นเราคักหลาย เบิ่งนี่ เห็นบ่นี่โอ้โห เบิ่งแน่นี่จ้ะสุดยอดบ่นี่ เอ้ย ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะกลับบ้านไปเลยลมแห้งๆยอดผักบุ้งอวบๆใหญ่ของเรา เต็มกำมือจับพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สองยอดนี่อื้อหือจะเป็นเราคักหลาย ใหญ่กล้องหลายพวกเจ้าสิตาลายล่ะ โอ้ยสุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ้ะสุดยอดอีหลีจ้ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เลิศจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเลิศเลิศ เลิศอีหลีจ้ะ